ลำโพงขาดสองตัวเลยนะครับเนี่ยภาพมาปกติ เดี๋ยวจะถอด เอาบอร์ดไปเช็คนะครับที่ร้านซ่อมนะครับ เดี๋ยวจะเป่าฝุ่นเป่าอะไรด้วยนะครับเนี่ย แต่ก็ต้องคลายประจุไฟ ออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นไฟแรงสูงดูดเอานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Samsung รุ่น รุ่นนี้เลย นี่นะครับ โทรทัศน์สี ยี่สิบเก้า นิ้วรุ่น ซี เอส สองเก้า สี่ห้าหนึ่งศูนย์ ซี แอล นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถอดลำโพงตัวเก่าออกแล้วนะครับ ลำโพงเก่าขาดทั้งสองซ้ายขวาเลย บอร์ดก็ทำการ ซ่อมภาคขยายเสียงใหม่นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเป่าฝุ่นแล้วก็ประกอบ ชุดบอร์ดทีวีลงไปนะครับ นี่นะครับก่อนประกอบเราก็จะเป่าฝุ่นพวกนี้ออกให้หมดครับเนี่ย เนี่ยเยอะ ฝุ่นเยอะมาก โอ้ ยักยงยักใหญ่ก็เยอะนะครับ จะทำความสะอาดสักหน่อยกัน ตัวนี้คือตัวลำโพงที่เราถอดออกมานะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ จิ้มดู ก็ไม่ดังนะครับ เงียบกริบนะครับเนี่ย แตะดู ขั้วบวกขั้วลบนะครับเนี่ย ไม่ดังเลย ทั้งสองตัวเลย ก็ภาคขยายก็มีปัญหาช็อตนะครับ เนี่ยได้ลำโพงคู่ใหม่มาชุดหนึ่งเป็นสเปค รูปร่างหน้าตาเหมือนกันนะครับ แปดโอห์มเหมือนกันนะครับ อันนี้สิบวัตต์ อันนี้สิบวัตต์ กับห้าวัตต์ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ใช้แทนกันได้เลย เพราะว่ารูปทรงต้องเหมือนกันนะครับ ถึงจะเข้าล็อกเข้าที่เข้าทางนะครับ สเปค กับทีวีนะครับ นี่ครับลำโพงตัวใหม่ที่เราจะติดตั้งเข้าไปนะครับ วัดเนี่ยต้องได้ยินเสียงแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยววัดค่าโอห์มให้ชมนะครับ อันนี้ผมตั้งไปที่คูณสิบนะครับ ย่านคูณสิบแล้วก็ ศูนย์โอห์มนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะวัดค่าโอห์มลำโพงดูนะครับเนี่ย อ่าจิ้มเข้าไปบวกลบ ลำโพงก็ได้ยินแก๊กๆนะครับ เนี่ยครับเกือบถึงเลขหนึ่งครับอยู่ประมาณ เกือบถึงหนึ่งครับไปอยู่ประมาณแปดก็คือแปดโอห์มนะครับ ลำโพงก็ดังนะครับ แตกต่างกับตัวนี้สิ้นเชิงครับที่ขาด ไม่ขึ้นไม่ได้ยินอะไรเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่า นี่นะครับหน้าตาเหมือนกันเลย สเปคลำโพงเหมือนกัน เป๊ะเลยนะครับ ประกอบซ้ายประกอบขวา ประกอบขวาประกอบซ้าย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็มาติดตั้งบอร์ดลงไปนะครับ นี่นะครับสัญญาณ audio เข้ามาหาภาคขยายแบบนี้เลยนะครับเนี่ย โมแปลงเรียบร้อยแล้ว ไอ ซี ตัวเดิมนะครับถ้าหาเบอร์หาอะไรเทียบซื้อยากนะครับก็เอาชุด ขยายแบบนี้ modify ใส่ไปเลยนะครับเนี่ย ก็ใช้สายใช้ซ็อกเก็ตตัวเดิมได้เลยนะครับ อันนี้ผมเอาไปให้ร้าน แปลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบบอร์ดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเสียบ ลำโพงซ้ายขวาอันนี้ผมจะหันลงล่างนะครับเพราะว่าสายจะได้ไม่ ไม่ต้องยาวมากนะครับจะได้ความกระชับสั้นพอพอดีพอดีครับสเปคเดิมด้วย นี่นะครับก็จะมีขั้วเล็กขั้วใหญ่ขั้วใหญ่ก็จะเป็นบวก ขั้วเล็กก็จะเป็นสายดำลบ แดงก็จะใหญ่หน่อย จิ้มเข้าไปเลย สังเกตรูพวกนี้นะครับแล้วก็มันจะมีที่ล็อกนะครับเนี่ยตรงกลาง กด กดเข้าไปหน่อย ดันเข้าไปหน่อย มันจะล็อกแน่นนะครับ เนี่ยกดตรงกลางเข้าไปหน่อย มันจะล็อกกับรูนี่แน่นๆนะครับงั้นหลวมหลุด อ่าหรือไม่ก็หาครีมนะครับบีบบีบเข้านิดหน่อยนะครับไม่งั้นขั้วจะหลวมไม่แน่นนะครับ บีบเข้านิดเดียวนะครับแล้วก็ ยัดให้มันแน่นเข้าไปนะครับเนี่ยเพราะว่าสเปคลำโพง เดิมกับลำโพงตัวใหม่ใกล้เคียงกัน เนี่ยไม่งั้นหลวม เนี่ยตัวนี้หลวมละจะหลุดละ ครีมบีบนิดหน่อย อ่าเดินสายซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับเน้นให้แน่นนะครับให้แน่น มันชอบหลวมครับถ้าไม่ใช่สเปคลำโพงเดิม อันนี้เป็นลำโพงซื้อใหม่ ตัวเก่าเก็บไว้โน่นครับเนี่ยตัวใหม่ใส่ไปแล้วสองข้าง แล้วก็จะเดินสาย อันนี้ก็จะเสียบซ็อกเก็ตด้านหลัง จอครับเนี่ย อ่าแล้วก็เสียบสาย เอ วี in นะครับซ็อกเก็ตตัวนี้สายแพรตัวนี้นะครับเข้าไปที่เดิม สายตรงนี้นะครับ degaussing ตรง กาวจอนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเนี่ยจะเหมือนกันมาก สายใครสายมันนะครับเนี่ยเข้าไป ลงล็อก ลงตำแหน่งนะครับ อ้าวใส่บอร์ดเข้ากับถาดสไลด์แล้วก็เลื่อนสไลด์ลงไปถูกตำแหน่งล็อกนะครับเนี่ย สุดนะครับแล้วก็เสียบ ชุดสาย เวอร์สายฮอนะครับ นี่ครับตำแหน่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับจุดนี้ก็ขาก็จะ ล็อกตำแหน่งไว้อย่างดีเลยนะครับ ก็จะเสียบไม่ค่อยจะผิดพลาดนะครับก็ดูความ ถูกต้องเอานะครับ อ้าวเสียบลงไปแล้วนะครับเนี่ย ระวังบอร์ดหักนะครับเนี่ยต้องหาอะไรรองดีๆนะครับ งั้นเสียบไม่แน่นไม่สุดนะครับ นี่ผมเอาลังนะครับแล้วก็อะไรที่ มันไม่เป็น เป็นลังเป็นไม้เป็นอะไรนะครับเนี่ย ไม่งั้นขา คนต่างๆช็อตหากันได้นะครับเนี่ยแน่นแล้ว ต่อไปก็สะดือหลอด เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ประกอบลงไปนะครับเดี๋ยวใช้กระดาษเช็ดชู่ นี่ตรงจะเป็นตรงไฟสูงนะครับ นี่เราไม่มีซิลิโคนขาวช่วยนะครับ ทำความสะอาดเอา โอเคเข้าล็อกเป็นตำแหน่งที่เรียบร้อยสะดือหลอดของเรา อ่ะเดินสายดูให้ครบให้ทั่วจัดสายลงตำแหน่งที่เดิมไม่ดีนะครับ ก็ระวังพวกเหล็กพวกอะไรเศษตะกั่วข้างล่าง ดันเข้าไปสุดนะครับ เสียบปลั๊กเปิดลองดูนะครับ นี่ครับลงล็อกลงตำแหน่งอย่างสวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ก็มี แจ็คสาย อาร์ ซี เอ ขัดคาตรงนี้ก็ถอดออกแล้ว ดึงออกแล้ว จะเสียบปลั๊กลองดูดีกว่าเปิดดูนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเจ้าของเครื่องบอกว่า ภาพสัญญาณ สัญญาณภาพปกติแต่เสียงไม่มีนะครับพอดี ลำโพงก็ขาดชุดขยายก็เสียนะครับก็ทำการ เทสถ้ามีเสียงดังจากออกลำโพงก็จบนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ ไม่มีสัญญาณป้อนเข้าดูนะครับแค่ฟังเสียงก็โอเคนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ มาดูอินเทอร์เน็ตมือถือกันนะครับดาวทงดาวเทียมผมก็ไม่ได้ดูนะครับผมจะจะดู ดูหนังฟังเพลงจาก อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวจะเปิด เสียบปลั๊กเปิดเลย อ่าสัญญาณลำโพงออกมาแล้วครับปึ๊ก อ่าตอนนี้เราก็ปล่อยสัญญาณเสียงเข้าไปแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยได้ยินแล้ว
ถ้าฉันได้โอกาส
ต่อสัญญาณเสียงแต่ไม่มีภาพนะครับ เดี๋ยวไปเปิด
ว่าฉันรู้สึก
ใส่กล่องสัญญาณ YouTube ก็โอเคใช้งานได้ครับ
ไร หวังว่าเธอจะยิ้ม
อ่าเดี๋ยวจะเร่งเพิ่มเสียงลดเสียง
ขอแค่ได้ใกล้เธอไม่ต้องขออะไรมากมาย
อันนี้ลดเสียง
แค่ได้ยืนอยู่ข้างๆก็พอทำให้ใจฉันสบาย
อันนี้
ขอให้เธอรู้ว่าฉันรักและจะอยู่ตรงนี้
โอเค ได้แล้วนะครับ
ฉันพร้อมจะเป็นคนที่เธอต้องการแค่ขอให้ได้อยู่ใกล้เธอ ขอแค่ได้ใกล้เธอไม่ต้องขออะไรมากมาย
โอเคเดี๋ยวจะปิดฝาครอบท้ายครับทำความสะอาดครับ มันจบนะครับ โอเคดังแล้วนะครับตอนนี้ดังละ แค่เช็ดหน้าจอทำความสะอาด แล้วก็ประกอบชุดฝาท้ายนะครับนั้นจบนะครับ สัญญาณเสียง ซ้ายขวาดังดี ชัดเจน พอดีผมไม่ได้ดู ทีวีนานละ ส่วนมากก็จะดูมือถือนะครับ ก็เป็นอันจบ ปิดฝาครอบท้าย ปิดฝาครอบท้ายเข้าไปสไลด์ให้ตรงล็อกตรงตำแหน่งเข้าขันน็อตสกรู อ่าปิดฝาครอบหลังนะครับสกรูมีกี่ตัวก็ใส่ไปให้ครบที่เราถอดออกมาครับเอาให้สนิทนะครับ ลงล็อกลงตำแหน่ง สวยงามนะครับ มีกี่ตัวมีกี่ชิ้นมีกี่อันก็ใส่ให้ลงล็อกลงตำแหน่งหมุน สกรูไปครบนะครับ จุดนี้จุดนี้จุดนี้ใส่ครบเลย โอเคเรียบร้อยใส่น็อตทุกจุดให้ครบเดี๋ยวจะทำความสะอาดหน้าจอนิดหนึ่งนะครับใช้กระดาษ ทิชชู่ก็สะอาดสะอาดครับเช็ด อ่ามีน้ำยาเช็ดกระจก แอลกอฮอล์ก็เช็ดเข้าไปให้มันใสนะครับเนี่ย จอจะได้ดูแบบสบายตา โอเคเรียบร้อยดำปีเลย เป็นอันจบจอแก้วใสๆดูสบายตาเสียงชัดเจน Samsung ยี่สิบเก้า นิ้ว slim